นะจ๊ะ ทุกคนค่ะสวัสดีด้วยยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ไลฟ์สดการจุดธูปรัฐบาลไทยในค่ำคืนนี้โค้งสุดท้ายกันแล้วพรุ่งนี้จะก้าวย่างเข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์สำหรับไลฟ์สดนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมจ๋า พรุ่งนี้เราจะก้าวย่างเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะสามเดือนสุดท้ายของปีแล้วเริ่มต้นวันที่หนึ่งนะคะของเดือนใหม่เราจะมีแต่ความโชคดีนะคะมอบให้กับคุณทุกคนเลยนะคะ แนวทางไอติมลงไว้ให้หลายต่อหลายวันแล้วนะคะหลายๆคนก็นำไปซื้อลอตเตอรี่กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่เข้ามาแล้วทุกคนขา ขอประโยคนี้ให้ไอติมสักนิดนึงก่อนที่เราจะทำการจุดธูปรัฐบาลไทยด้วยกัน พิมพ์คำว่าโชคดีค่ะคุณผู้ชม พิมพ์คำว่าโชคดี keyword ของเราในวันนี้คือโชคดีพรุ่งนี้ของของเราเราจะมีแต่ความโชคดีค่ะทุกคน นะคะพรุ่งนี้ของเราจะมีแต่ความโชคดี อ่ะทุกคนจ๋าพิมพ์ว่าโชคดีให้หน่อยเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันสักครู่เดียวนะคะ รอเพื่อนๆเข้ามากันสักครู่เดียว แล้วก็ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้กับไอติมด้วย นะคะสวัสดีคุณพี่สุกันดาด้วยนะคะ สวัสดีทั้งห้าสิบคนดูนะคะเดี๋ยวหลายๆคนก็อาจจะ อ่าเพิ่งจะเห็นการแจ้งเตือนไลฟ์สดนะคะโอเค เดี๋ยวไอติมขออนุญาตจุดธูปรอทุกคนเลยแล้วกัน นะฮะ ขอความโชคดีขอความสิริมงคลเป็นของเราทุกคนค่ะ ขอให้เราได้รับโชคลาภกันในวันพรุ่งนี้นำเลขธูปก็ดีไปเสี่ยงโชคนำเลขแนวทางของไอติมก็ดีที่เอาไปเสี่ยงโชคก็ขอให้ได้สองตัวตรงสามตัวตรงสามตัวโต๊ดหมดหนี้หมดสินกัน อ่าสามตัวหน้าสามตัวท้าย นะคะสองตัวล่างรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เอาที่ที่หนึ่งไอติมจองแล้วโทษทีนะคะรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะคะเป็นของทุกๆคนเลยทีเดียวนะคะส่วนรางวัลที่หนึ่งขอให้เป็นของไอติมนะจ๊ะ <laughs> ขอให้เป็นของไอติมก่อนนะโอเคนะคะไอติมขอ ขอขอ ขอแซงคิวทุกคนก่อนนะคะ ขอแซงคิวทุกคนก่อนอ่ะทุกคนพิมพ์ว่าโชคดีเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกัน ดึงเข้ากลุ่มกันนะคะทุกคนค่ะ ขอดึงเข้ากลุ่ม หกสิบคนนะคะ keyword ของเราใครที่ดูอยู่ตรงนี้พิมพ์ว่าโชคดีให้ไอติมเลยนะคะขอให้ถูกรางวัลที่สอง ขอให้ถูกรางวัลที่สองนะจ๊ะ ขอให้ถูกรางวัลที่สองเนาะ โอเคไหม รางวัลที่หนึ่งไอติมจองก่อนนะ อ่ะทุกคนพิมพ์ว่าโชคดีจ้ะ พิมพ์ว่าโชคดีขอให้ธูปนี้ถูกสามตัวตรง นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินกำลังทักแชทหาทุกคนแล้วนะ น้องแอดมินกำลังทักแชทหาทุกคนละพิมพ์ว่าโชคดีให้ไอติมเลย นะคะ ตอนนี้น้องแอดมินกำลังทักแชทหาคนที่พิมพ์ว่าโชคดีแล้ว น้องแอดมินกำลังทักแชทหาคนที่พิมพ์ว่าโชคดีละ นะคะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่าโชคดีแล้วก็ช่วยกันสอดส่องดูว่าเลขธูปเราวันนี้จะได้เป็นเลขอะไรอาจจะตรงใจหลายๆคนอยู่นะคะเออเลขธูปก็สร้างประวัติการมาแล้วสองตัวสามตัวมากันละนะคะหลายๆคนที่ติดตามไอติมมานะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ ถ้าใครที่อยากจะเข้าไปกลุ่มศูนย์เลขศูนย์หรือเลขเก้า เลขเก้าหรือเลขศูนย์เลขศูนย์โอขอให้เป็นเลขเก้านะคะเพราะไอติมฟันเก้าไปให้ละ นะคะอ่ะทุกคนทุกคนพิมพ์ว่าโชคดีก่อนเร็วๆทุกคนค่ะพิมพ์ว่าโชคดีให้ไอติมก่อนเลย เอ้ยเลขเก้าจริงๆด้วยคุณผู้ชม ทุกคนพิมพ์ว่าโชคดีให้ไอติมก่อนเลยเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มกันนะคะแล้วก็ทักไปบอกว่ามาจากไอติมเนาะทุกคนค่ะช่วยกันนิดนึงให้ทุกคนบอกว่ามาจากไอติม นะคะไปทุกคนเพิ่มเข้าไปหรือยังถ้าใครเพิ่มถ้าใครพร้อมที่จะเพิ่มเข้าไปแล้วบอกเขาว่ามาจากไอติมแล้วให้พิมพ์คำว่าโชคดีมาให้หน่อย ให้พิมพ์คำว่าโชคดีมาให้หน่อยค่ะทุกคนค่ะ น้องแอดมินกำลังส่งให้ก็คือจะส่งให้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ <coughs> ลิงก์ถ้าใครที่คลิกลิงก์ไม่ได้อุ้ยเลขอุ้ยเลขเก้าจริงๆด้วยถ้าใครที่คลิกลิงก์ไม่ได้ ให้ search อ่า ไอ ดี ไลน์ เพราะน้องแอดมินจะส่งให้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็แล้วก็ลิงก์ ทุกคนฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะ ฝากกดแชร์ให้ไอติมด้วยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะทุกคนพิมพ์ว่าโชคดีเลยสามร้อยคนดูที่ดูอยู่ตรงนี้เอ๊ะทำไมคนหายไปไหนหมดนะ สามร้อยคนดูที่ดูอยู่ตรงนี้นะ เออเลขเก้าเรามาละ นะคะตรงใจไอติมซะเหลือเกิน อ่ะทุกคนพิมพ์ว่าโชคดีก่อน ทุกคนค่ะพิมพ์ว่าโชคดีให้ไอติมก่อนเลยโอเคไหม นะคะบอกว่ามาจากไอติมนะคะเดี๋ยวเขาจะดึงเข้ากลุ่มเลยกลุ่มนี้เข้าฟรีนะคะทุกคนไม่ต้องเสียเงินนะ ลาวไอติมลงให้ละเร็วเร็วมากไวมากนะคะ เออ ละอ่า ไวมาก นะคะ น้องแอดมินกำลังทักแชทหาทุกคนนะ เก้าเรามาละ เดี๋ยวไอติมขออนุญาตลงในกลุ่มให้ทีหลังนะคะหลังจากที่จบไลฟ์สดเสร็จนะคะเดี๋ยวน้องแอดมินดึงเข้ากลุ่มกันทุกคนค่ะใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าโชคดีเลยจ้ะอ่ะอุ้ยเลขเก้ามาละเก้าแรกของเราขอให้เป็นเก้าอะไรเอ่ยเก้าอะไรก่อนเออโอ้ยพรุ่งนี้มีเก้าอ่ะยังไงก็มีอ่ะ ไอติมมั่นใจขนาดนี้แล้วมีเก้า อืม สวัสดีทั้งสี่ร้อยคนดูด้วยนะคะเดี๋ยวลุ้นกันดูว่าเก้าอะไร นะ อ่ะทุกคนพิมพ์ว่าโชคดีทุกคนจ๋าไอติมขอแบบนี้นิดนึงขออีกสี่สิบคนเข้าไปบอกว่ามาจากไอติมให้หน่อยลิงก์ด้านล่างก็ได้หรือไม่ก็พิมพ์ว่าโชคดีก็ได้นะคะใครที่คลิกลิงก์ด้านล่างไม่ได้เดี๋ยวพิมพ์ว่าโชคดีไว้แล้วบอกเขาว่ามาจากไอติมให้หน่อยทุกคนจ๋าช่วยหน่อยช่วยช่วยหน่อย ช่วยช่วยไอติมหน่อยค่ะ ช่วยไอติมหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ช่วยไอติมหน่อยค่ะช่วยช่วยไปบอกเขาหน่อยเพราะว่าเพราะว่ากลุ่มคือไอติมจะไม่เก็บเก็บเงินเข้ากลุ่มใดๆนะคะช่วยช่วยไอติมให้สักนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะคะอ่ะพิมพ์ว่าโชคดีเลยที่รัก พิมพ์ว่าโชคดีเลยจ้ะสี่ร้อยคนดูนะคะขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของเราขอให้พรุ่งนี้เราหมดหนี้หมดสินขอให้พรุ่งนี้หัวหน้าธกสจะไม่มาตามตัวเรา นะคะ เออ ขอให้หัวหน้าธกสชมเราว่าเราเป็นลูกหนี้อันดับหนึ่งที่หนึ่งดีที่สุดนะคะเออเก้าแปดมาละห้าร้อยคนดูทุกคนจ๋าฝากด้วยว่ามาจากไอติมช่วยกันสักนิดนึงไอติมขออีกอ่ายี่สิบคนค่ะแม่ แม่แม่ไอติมขออีกยี่สิบคนได้ไหมพิมพ์ว่าโชคดีน้องแอดมินกำลังทยอยตอบแชททุกคนนะคะทักไปหาทุกคนเลยอันนี้เพจจริงเพจจริงค่ะคุณพี่พยาวแต่ว่าจะเป็นเพจสำรองที่เราจะไว้ใช้ในเรื่องของการจุดธูปกัน นะคะเพราะว่าเพจนี้จะเป็นเพจที่เปิดการมองเห็นดีมากแล้วก็ไอติมก็จะแชร์ไปเพจใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยจะมีสองเพจนะคะเพจใหญ่ก็คือใหญ่เลยคนติดตามอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น คน แล้วก็เพจนี้ อ่าไอติมเพิ่งเปิดใหม่นะคะก็จะเป็นเพจอีกอ่าเป็นเพจตัวจริงนี่แหละค่ะนะคะแต่ว่าเป็นเพจสำรองเอาไว้ในการจุดธูปกันใครที่อยากจะติดตามเลขธูปมาติดตามเพจนี้ไว้เลย อุ้ยเก้าแปดสวยจัง อย่าบอกนะว่าเป็นเก้าแปดห้านะที่รัก หกร้อยคนดูทุกคนค่ะขอพลังในการพิมพ์ว่าโชคดี หกร้อยคนขอพลังในการพิมพ์ว่าโชคดีมาเลย นากฏการณ์ทุกคนจ๋าขอแบบนี้นิดนึง นะฮะขอแบบนี้นิดนึงค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตก่อนสามอ่าตัวที่สามเดี๋ยวไอติมให้นะคะแป๊บหนึ่งตอนนี้น้องแอดมินกำลังทักแชทหาทุกคนละ พิมพ์ก่อนเร็วๆทุกคนช่วยกันพิมพ์ว่าโชคดีให้ก่อนเลยคุณพี่อาลีขอบคุณค่ะนะฮะพี่พี่วีละพรขอบคุณค่ะนะฮะอืมนี่ให้เห็นให้เผยเห็นถึงความน่าสดนะฮะเลขทูปเรามันมันปังตลอดอยู่แล้วนะคะเก้าเรามาละ ตัวที่สามเฮ้ยตัวเฮ้ยอืม ตัวที่สามทุกคนอ่ะทุกคนพิมพ์มาโชคดีไว้ก่อน ไอติมขออีกประมาณ ยี่สิบคนสุดท้ายปะเดี๋ยวติมบอกให้นะคะเดี๋ยวติมบอกให้ เลิศมากคุณพี่ปานี เลิศมากนะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวสุดท้ายกันทุกคน อุ้ยเก้าแปดเก้าเหรอพรุ่งนี้ ไม่จริงไม่จริงไม่จริงจริงเหรอ คุณแม่อย่าลืมอ่านแชทด้วยนะ คุณแม่พิมพ์มาโชคดีให้หน่อยเร็วๆ เดี๋ยวติมขออนุญาตบอกแนวทางสายด่วนกันอีกรอบหนึ่งนะคะคุณแม่นะ โอเคไหมคะ คุณแม่ติดตามทุกงวดเลยขอบคุณมากๆคุณหมวย เก้าแปดอะไรอ่ะ เก้าแปดอะไรก่อน เก้าแปดอะไรหกร้อยคนดูสวัสดีด้วยเก้าแปดแปดหรือเก้าแปดเก้าอ่ะ เก้าแปดเก้าหรอทุกคนค่ะเลขทูปเก้าแปดเก้ามีแต่เก้ากับเก้าค่ะทุกคนค่ะเออเลิศเลิศมาเลิศมามีแต่เก้ากับเก้า มีแต่เก้ากับเก้าค่ะทุกคน เออเลขทูปนะคะเออแตกตรงกลาง เออเลิศนะคะ เก้าแปดเก้าหรอ เฮ้ย น่ากลัวจังเลขนี้ <laughs> เฮ้ยเก้าแปดเก้าหรอ ทุกคนจ๋า เลขสวยจังเก้าบนเก้าล่างทุกคนค่ะถ้าเราจะสังเกตดีๆนะมีเก้าบนและมีเก้าล่างเท่ากับ มีสิทธิ์ที่จะมีมีเก้าทั้งบนและล่าง มีสิทธิ์ที่จะได้เก้าทั้งบนและล่างเพราะออกเก้าแปดเก้าเลขหามด้วย นะคะพรุ่งนี้นะเออ พรุ่งนี้นะคะเก้าแปดเก้าอุ้ยเลขสวยจังเลยเก้าแปดเนี่ยยังไม่เคยมาเลยนะ หรือว่ามันมาแล้วปีนี้แต่เลขสวยตามทุกงวด นะคะเก้าห้า เก้าแปดอย่างเงี้ย เลขสวย นะคะอ่ะใครชอบใครชอบพิมพ์ว่าโชคดีเก้าแปดเก้าสำหรับเลขทูปใครชอบ ก็หาซื้อกันให้ไวแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไปหาตัวที่ชอบในการเสี่ยงโชคกันในวันพรุ่งนี้อย่างไรก็ดีพรุ่งนี้ขอให้เป็นวันของเราอย่างไรก็ดีขอให้พรุ่งนี้หมดหนี้หมดสินนะคะสามเดือนสุดท้ายของปีพรุ่งนี้ขอให้หมดหนี้นะคะแล้ววันต่อๆไปก็ขอให้มีเก็บมีมีเงินไว้ซื้อทองเพราะทองบาทละหกหมื่นแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนมีเงินซื้อทองกันในวันพรุ่งนี้นะคะรางวัลที่หนึ่งขอให้เป็นของไอติมคนเดียวรางวัลที่สองขอให้เป็นของทุกคนค่ะเป็นต้นไปสองสามสี่ห้านะคะล้ำลาไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ